ขมิ้นชัน ผู้ปลุกยีนด่านสุดท้ายต้านมะเร็งลำไส้ใหญ่ ภาพนี้เล่าเรื่องกลไกระดับยีนที่น่าทึ่งของ Curcumin จากขมิ้นชัน ในการจัดการกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ ชนิด Human colorectal adenocarcinoma หรือ HT29 cells ผ่านการทดลอง in vitro จุดเริ่มต้น นักวิจัยนำเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ HT29 มาทำการเพาะเลี้ยง แล้วให้สาร Curcumin ที่สกัดจากขมิ้นชัน ผลลัพธ์คือ การปลุกยีน DLEC1 ซึ่งเป็น tumor suppressor gene หรือยีนกดการเกิดมะเร็ง ให้กลับมาทำงานอีกครั้ง พร้อมทั้งยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งอย่างชัดเจน กลไกระดับ Epigenetics ในภาวะมะเร็ง บริเวณ DLEC1 gene promoter มักมี CpG methylation สูง การเติมหมู่เมทิลปิดการทำงานของยีน และเกิด Histone deacetylation ทำให้โครมาตินแน่น ยีนถูกปิด ไม่เกิดการถอดรหัสหรือ No transcription เมื่อมี Curcumin Curcumin ยับยั้งเอนไซม์ DNMT และ HDAC ทำให้ CpG methylation ลดลง และ Histone acetylation เพิ่มขึ้น โครมาตินคลายตัว ยีน DLEC1 ถูกเปิดอีกครั้ง ทำให้ยีนนี้สามารถสร้างโปรตีนกดการเจริญของมะเร็งได้ ผลลัพธ์ การทำงานของ DLEC1 กลับมา ควบคุมวงจรเซลล์ การเติบโตของเซลล์มะเร็งถูกชะลอลง เป็นตัวอย่างการใช้สารสกัดธรรมชาติปรับ Epigenetics เพื่อเสริมกลไกการป้องกันมะเร็ง ข้อสำคัญ นี่คือข้อมูลกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย เพื่อความเข้าใจทางชีววิทยา ไม่ใช่คำแนะนำทางการรักษาเฉพาะราย ก่อนการดูแลหรือใช้ผลิตภัณฑ์ใด ๆ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าชอบการถอดรหัสกลไกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้เลยครับ เพื่อเดินทางไปสู่ความลับของสมุนไพร และโมเลกุลชีวภาพด้วยกันทุกสัปดาห์